สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพุธนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับองค์นี้จะเป็นกรุลานทุ่งเศรษฐีว่ากันว่านี่จะเสริมดวงในเรื่องโชคลาภนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่ผสมผสานกับคราบลาดำนะครับขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่ยังคมสันชัดเจนอยู่นะครับสภาพก็เจ้าของเก่านี่ล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบลาดำนี่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระว่านดอกมะขามนี่ก็จะโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านข้างนี่จะเห็นนะครับคราบลาดำนี่ขึ้นปกคลุมนะครับสภาพเจ้าของเก่านี่ล้างเปิดผิวพระออกเลยนะครับด้านข้างจะสังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะละเอียดจะแน่น มองด้วยตาเปล่านี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับว่านดอกมะขามนี่ด้านหลังนี่จะโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวผสมผสาน กับคราบลาดำคราบขี้กรุเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบลาดำนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะย่นนะครับ คราบลาดำผสมผสานคราบขี้กรุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเราจะสังเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่จะเปิดออกนะครับเจ้าของเก่าล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับสังเกตเห็นคราบลาดำนะครับ ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดทุกท่านให้ชมนะครับ เกตเห็นนะครับ คราบลาดำนี่ฝังตัวแน่นเนื้อหานี่จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ว่านดอกมะขามนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับเพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพพื้นผิวพระและความเป็นจริงจากองค์พระนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบลาดำนี่เจ้าของเก่านี่ล้างนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กุนะครับในร่องแขนนี่ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับว่านดอกมะขามนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เห็นนะครับ ด้านข้าง ว่านดอกมะขามนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับเกศเห็นนะครับเนื้อหาก็จะละเอียดจะแน่น จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ว่านดอกมะขามนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยเกศเห็นคราบราดำนะครับ ฝังตัวแน่นผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับเป็นผดเป็นเม็ดเจ้าของเก่านี่พยายามล้างออกนะครับ เพจเบญจวรรณเรา ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับออกมาให้แนวทางเรื่องสภาพพื้นผิวและความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ จาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับเกศเห็นนะครับมวลสารว่านต่างๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายบนพื้นผิวพระด้านหลังเลยนะครับว่านดอกมะขามก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ มีหลายๆกลุ่มนะครับหลายๆเพจนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่เก่งมากเลยนะครับหลายๆกลุ่มนะครับออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้ทุกท่านได้ไปศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดให้แน่ใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะ inbox เข้ามาหรือโทรหาผมโดยตรงนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ พระหลักๆไม่มีนะครับราคาแบ่งปันจับต้องได้ ท่านต้องแยกแยะนะครับ สมัยนี้นะครับโลกโซเชียลนี้เปิดกว้างแล้วนะครับความรู้เปิดกว้างนะครับครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เก่งนะครับออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อย่าต้องตกเป็นเหยื่อเลยนะครับส่วนมากแล้วราคาแบ่งปันจับต้องได้นี่ของสนามทั้งนั้นเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว และความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ คราบขี้กรุผสมผสานกับคราบราดำนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับค่อนข้างที่จะลงกล้อง ยากนิดนึงนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นว่านดอกมะขามนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสังเกตเห็นลูกบอลนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะติติงหรือติชอบ ส่วนไหนผมผิดพลาดไปจะอธิบายเร็วบ้างช้าบ้างถูกบ้างผิดบ้างการลงกล้องก็เช่นเดียวกันนะครับ เบลอบ้างชัดบ้าง ผมพยายามที่ จะเรียนรู้และกลับเอามาพัฒนาตัวเองนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ เกียรติเห็นนะครับ ภาพพื้นผิว ผมไล่เก็บแบบช้าๆนะครับ ด้านหลังนี่องค์ประกอบจะเยอะนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแน่น จะเนอะ จะหนึก จะนุ่ม เกียรติเห็นมวลสารนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ว่านดอกมะขามนี่โรยตัว กระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ครับขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับ เกียรติเห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนกรุลานทุ่งเศรษฐี กำแพงเพชร สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ